แนะนำวัดดังอีกแห่งหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะพิกัดอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะนั่นก็คือวัดโกรกกรากนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อแว่นดำซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุเก่าแก่กว่า100 ปีทำไมพุทธศาสนิกชนถึงเรียกว่าหลวงพ่อแว่นดำต้องตามไปดูค่ะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะต่างเดินทางมาที่วัดโกรกกรากค่ะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเพื่อมากราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปสวมใส่แว่นดำมาค่ะคุณผู้ชมค่ะหรือหลวงพ่อปู่วัดโกรกกรากนี่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะคะรวมทั้งหลวงปู่กลับ และหลวงพ่อแพรนี่แหละค่ะก็มีพุทธศาสนิกชนตลอดจนนักท่องเที่ยวนะคะก็เดินทางมากราบไหว้แล้วก็มาเสี่ยงเซียมซีกันนะคะโดยผู้ที่เข้ามาปิดทองหลวงพ่อปู่ทุกคนค่ะต่างเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบนะคะตั้งแต่ขั้นตอนการปิดทอง หลังจากนั้นก็เข้ามากราบไหว้นะคะแล้วก็มาเขย่าเซียมซีกันรวมไปถึงประพรมน้ำมนต์เสริมสิริมงคลรับสิ่งดีๆในช่วงปีใหม่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีนี่เลยคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะมีประชาชนนำแว่นตาดำมาค่ะมาถวายด้วยนะคะหลังจากที่ขอพรไปแล้วก็สำเร็จสมความปรารถนานั่นเองค่ะ ทางนี้ก็มีแรงงานต่างชาติค่ะมาช่วยอยู่ประจำจุดต่างๆนะคะทั้งจุดที่ขายดอกไม้ธูปเทียนจุดทำบุญต่างๆภายในวัดนะคะซึ่งจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่มีแรงงานต่างชาติมาพักอาศัยอยู่จำนวนมากสำหรับวัดโกรกกรากค่ะคุณผู้ชมพิกัดเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็เป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่กว่า200 ปีแล้วอะค่ะและเป็นวัดที่มีความสำคัญในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5ทีนี้เรามาดูจุดเด่นของทางวัดนะคะก็คือพระประธานในพระอุโบสถค่ะสวมแว่นดำ เป็นพระพุทธรูปศิลาแลงปางมารวิชัยอายุเก่าแก่กว่า100 ปีองค์นี้เลยนะคะ มีคำบอกเล่าสืบต่อกันมานานแล้วนะคะว่าเคยมีผู้มาขอให้ ร่างกายของตัวเองนี้นะคะพ้นจากอาการบาดเจ็บต่างๆนะคะแล้วก็ดวงตาเนี่ยก็หายขาดด้วยแล้วจึงถวายแว่นดำเป็นการแก้บนองค์พระพุทธรูปก็เลยสวมใส่ไว้ตลอดเลยค่ะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังจากที่มีคำบอกเล่ากันมานะคะแล้วก็ได้มีคนเนี่ยนำแว่นตาดำเนี่ยมาถวายจนถึงปัจจุบันอย่างที่เห็นนะคะบรรยากาศในวัดแห่งนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะสะท้อนถึงพลังความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนตลอดจนนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ